ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็โอ้โห อย่างแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องชิมนะคะเพื่อนๆ โอ้โห รับรองความแซ่บเลย น่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานจะขอชิมหน่อยนะคะ ปั่นจนละเอียดเป็นที่น่าพอใจไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด รสชาติอร่อยเข้มข้นสุดๆไปเลย สีสันน่ากินมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บจี๊ดจ๊าดสูตรหนึ่งนาที ขั้นตอนทำง่ายระดับอนุบาล แต่ความอร่อยระดับปริญญาเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ วัตถุดิบทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ง่ายอนุบาลมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เริ่มจากเจ๊ปานจะใช้พริกเขียวนะคะ เพื่อนๆชอบแบบพริกแดงก็ใช้พริกแดงก็ได้ วันนี้เราจะเอาแบบซีฟู้ดพริกสีเขียว ความเผ็ดตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียม แกะเปลือกให้เรียบร้อย รากผักชี ล้างให้สะอาดเพิ่มความหอม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ถ้าไม่มีใส่น้ำตาลทรายได้เลยนะคะ น้ำปลาใส่ลงไปเลย น้ำมะนาว และน้ำต้มสุกหรือน้ำสะอาดนะคะ นำทั้งหมดมาปั่นเลยค่ะ ปั่นจนละเอียดเป็นที่น่าพอใจไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด รสชาติอร่อยเข้มข้นสุดๆไปเลย สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เท่านี้เราก็ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด สามารถทานกับอาหารทะเล ปิ้งย่างต่างๆได้เลยนะคะ รสชาติบอกเลยค่ะว่าอย่างแซ่บเลยค่ะ วันนี้เจ๊ปานก็มีหมูอบสูตรนมสดนะคะ เอามาเสิร์ฟ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็โอ้โห อย่างแซ่บเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องชิมนะคะเพื่อนๆ โอ้โห รับรองความแซ่บเลย น่าทานมากเลยค่ะ เจ๊ปานจะขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ แซ่บมาก ไว้เพื่อนๆลองทำดูบ้างนะคะ น้ำจิ้มสูตรนี้ใส่อะไรก็อร่อยค่ะ จิ้มอะไรก็อร่อย แถมทำง่ายด้วยนะคะ ทานกับอาหารทุกชนิดได้เลยค่ะ เพิ่มความแซ่บรสชาติให้กับอาหารด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานข้าวก่อน ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ